ผมใช้มาแล้วผมพิสูจน์แล้วด้วยตัวผมเอง นี่ไม่ได้จะมาโฆษณานะครับ แต่ผมเป็นคนใช้รถจริงๆวิโก้ของผมขับมาแล้ว ห้าหมื่น กว่ากิโลผมออกคอนเสิร์ตปีละสามร้อยหกสิบห้ารอบขับทัวร์ไปทั่วประเทศวิ่งไปที่ไหนก็มั่นใจจะลุยฟ้าฝ่าฝนใช้ชีวิตมาบนถนนทุกรูปแบบจะร้อยโค้งพันแยกไว้ใจได้อยู่แล้วกินก็กินในนี้นอนก็นอนในนี้กล้าพูดได้เลยว่ารถคันนี้เจ๋งจริงๆนะครับพี่น้อง เวลาทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นเหนือล่องใต้ก็ต้องไปผมบินแอร์เอเชียตลอดแต่ผมเป็นคนใช้รถจริงๆเวลาทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นเหนือล่องใต้ก็ต้องไป วิโก้ของผมขับมาแล้ว ห้าหมื่น กว่ากิโลผมบินแอร์เอเชียตลอดครับผมออกคอนเสิร์ตปีละสามร้อยหกสิบห้ารอบขับทัวร์ไปทั่วประเทศวิ่งไปที่ไหนก็มั่นใจจะลุยฟ้าฝ่าฝนใช้ชีวิตมาบนถนนทุกรูปแบบบินไปทั่วประเทศกล้าพูดได้เลยว่ารถคันนี้เจ๋งจริงๆนะครับพี่น้องที่สำคัญประหยัด วีโก้คันนี้ละใช่ที่หนึ่งในใจแอดคาราบาวเลยใครใครก็บินได้